นี่คือสรุปแบบ scrap เกี่ยวกับ Honda S800 และประเด็น Honda S800 ปี 2026 ฉบับภาษาไทย Scrap เกี่ยวกับ Honda S800 1966 ถึง 1970 ประวัติย่อ Honda S800 ผลิตระหว่างปี 1966 ถึง 1970 เป็นสปอร์ตคันเล็กยุคแรก ๆ ของ Honda ต่อจาก S600 และถือเป็นรุ่นบรรพบุรุษของ Honda S2000 เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 791 ซีซี กำลังประมาณ 70 แรงม้าที่รอบสูงมากกว่า 8,000 รอบต่อนาที เป็นหนึ่งในรถยนต์ที่รอบจัดที่สุดในยุคนั้น สมรรถนะ น้ำหนักตัวรถประมาณ 780-790 กิโลกรัม ทำความเร็วได้ประมาณ 160 กิโลเมตร ชั่วโมง ให้ feel การขับแบบ รถสปอร์ตจิ๋วดุดันคล่องตัว คล้ายรถแข่งหรือรถโกคาร์ท โครงสร้างและรุ่นย่อย มีทั้งโรดสเตอร์เปิดประทุนและคูเป้ รุ่นแรกใช้ระบบส่งกำลังแบบโซ่คล้ายมอเตอร์ไซค์ก่อนปรับเป็นเพลากลางแบบปกติ ช่วงหลังเริ่มมีดิสเบรกหน้า จำนวนผลิตทั้งหมดประมาณ 11,500 คัน ปัจจุบันกลายเป็นรถสะสมหายากราคาขึ้นเรื่อยๆ แล้ว Honda S800 ปี 2026 มีจริงไหม คำตอบ ไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการจาก Honda เรื่อง Honda S800 รุ่นปี 2026 ที่เห็นในบางเว็บหรือโซเชียลมักเป็น ข่าวลือ คอนเซปต์ fan-made การคาดเดา Speculative Honda มีแผนเปิดตัวรถสปอร์ตไฟฟ้าในอนาคต แต่ไม่ได้ระบุว่าจะชุบชีวิตชื่อ S800 ดังนั้น Honda S800 ปี 2026 ถือว่าเป็นข่าวลือ จินตนาการณตอนนี้ ทำไม Honda S800 ถึงยังโดดเด่นในโลกคลาสสิก เครื่องยนต์เล็กรอบจัดสไตล์มอเตอร์ไซค์เอกลักษณ์เฉพาะยุค ตัวถังเบาขับสนุกควบคุมง่าย ผลิตน้อยกลายเป็นของสะสมระดับตำนาน เป็นหนึ่งในก้าวแรกของ Honda ในการสร้างรถสปอร์ตจริงจัง ถ้าต้องการฉันสามารถทำสเปคคาดการณ์ของ Honda S800 ปี 2026 แบบ fan-made ให้ได้เช่นรุ่นไฟฟ้า รุ่นเบนซินเทอร์โบ ราคาคาดการณ์ต้องการให้ทำไหม นี่คือสรุปแบบ scrap เกี่ยวกับ Honda S800 และประเด็น Honda S800 ปี 2026 ฉบับภาษาไทย Scrap เกี่ยวกับ Honda S800 1966 ถึง 1970 ประวัติย่อ Honda S800 ผลิตระหว่างปี 1966 ถึง 1970 เป็นสปอร์ตคันเล็กยุคแรก ๆ